ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่า ลาไปก่อนเฮ้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับพูดง่ายๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง
โคตรเหนื่อยครับ เข้าป่า ครั้งแรก ชิวอย่างที่คิด
MSX ตจพตะลุยป่าไปกับ Tree Barter นะครับผม <laughs> จากนี้นะครับผมก็จะให้ชมบรรยากาศในการขี่ในป่านะครับไปเรื่อยๆนะครับมือใหม่อย่างผมใช้คลัตช์เปลืองโคตรๆนะครับ พี่ๆก็ได้แนะนำว่าให้ใช้คลัตช์ เท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เปลืองคลัตช์นั่นเอง เข้าป่า มือใหม่ซิงซิง มาทริปแรกก็โดนเชือดซะแล้วครับผม
โอ้
เส้นทางที่ไป
ย
สำหรับวันนี้นะ
อันนี้กูไม่ว่าง
บอกเลยโคตรโหดเนินอย่างแยะนะครับ
จริงๆครับ ลายเขามี
ผมเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดนะครับ ในเส้นทางนี้ก็มีเนินชันมากมายนะครับ MSX ไปก็ผ่านมาหมดทุกเนินนะครับ ก็ชิวอะนะแต่ว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยผมตีลังกาตกเขา อันนี้ก็ จำไว้เป็นบทเรียนเช่นกันนะครับอย่าเอามือไปกดกล้องนะครับขณะที่รถลงเนิน <laughs> จะจำไว้อย่างดีในการออกทริปครั้งถัดๆไปนะครับ และก็ผมจะให้ผู้ชมนะครับดูภาพบรรยากาศไปจนจบคลิปเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ ชมให้สนุกนะครับผม
ป่าโคตรโคตร ออกป่าแล้ว เอ้ย หายเหนื่อยสักที เอาหน่อยพี่
อ้าวโยคิดว่ากลับไปแล้ว ผมไปซื้อน้ำ น้ำผม6
อันนี้ออกจากป่าแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน เหนื่อย เอาเรื่องเลย ขี่ในป่ามันก็ ไม่ใช่ของสนุกนะสำหรับมือใหม่แบบผม ไว้งวดหน้ามีโอกาสมาใหม่ โอ้ยวันนี้กูไม่ว่างเว้ย กูมาขี่รถในป่าเว้ย เฉย
ไหวเปล่า
ไม่ไหวเปล่า
แตกบางคนแตก
อะไรนะ
เหมือนบางคนแตกเลยพี่
ไม่ไหวกลับก่อนได้นะ
ไม่ไหวกลับทางเดิมเลยเนี่ยออกมา
เนี่ย ลงตรงอย่างเดียว
ไหวเปล่าจะไหวก็ไหว
ไหวดิพี่
ฮะ
ถอดบังโคลนไหม
ไหวดิ มันเมื่อกี้มันมีอะไรติดสักอย่าง
หินเนี่ย
หินนะดิ
โอ้ย
ไปต่อ
ต่อดิพี่แม่
ค่อยไปอ่ะ
ใจไม่ได้ไป
เอา
รถ
หลุดหายอีกแล้ว
มัดก่อน
ทิ้งไปก่อนทิ้งไปฝั่งนู้นก่อน ทิ้งรถไปฝั่งนู้นเนี่ย
เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อน
พี่มีเชือกดีๆมัดไหม
เชือกอยู่รถที่จะไปดู
มีว่ะมีเถาวัลย์นะเอาไหม
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเชือกที่อื่นไปไม่เป็นไร
เมื่อกี้ผมเสือก ไปตั้งขาตั้งไง
ลืมตัว
เดี๋ยวไปออกไปเอาอูที่อู ตัวไม่กี่บาทหรอกสปริงอ่ะ
ปิดสเตอร์หลังนะ แผ่นคลัตช์น่าจะหมดแล้วแหละ
คัดหมดได้ไง
กอคัดมาขนาดนี้
ฮะ
คัดผมเพิ่งเปลี่ยนมาไม่ถึง2 อาทิตย์เลยพี่
อ้าวเหรอ
จริง
ก็ขี่คัดขี่กอคัดอย่างนี้
สเตอร์เล็กด้วย
มันจะหมดภายในวันนี้เลยใช่ไหม
หมดได้งั้นแหละแกอย่าขี่กอคัดดิแกขี่
เพราะว่าเล่นคลัตช์ไง ไป
ตัวหน้า
โดนหน้ามันถู
ไปน้อง
อีกลูดไปเลย
เดี๋ยวไปถอดที่อู่ ทางนู้นเหรอ บางคน ล้อมันขูดบางคน
เอาแล้วโอ้ยเกือบชนกับ ต้นยางแล้วครับผมแหม เกือบบวกกับต้นยางซะแล้วไปกันต่อไปกันต่อ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับที่ให้ผม MSX ตจพ.ได้ร่วมเดินทางในทริปนะครับผมขอบคุณมากครับความสนุกวันนี้ผมจะจดจำไม่ลืมเลยนะครับว่า ผมโดนเชือด นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากหวัดดีครับ